ยังคงคึกต่อไปนะ <laughs> เมื่อกี้ตอนแรกว่าจะเก็บเขาแล้วฮะ ว่ามันก็เป็นชั่วโมงแล้วนะครับ แต่ดูแบบเขายังคึกอยู่เลยฮะ ก็เลยแบบเอ็นดู ไม่เก็บอ่ะ ปล่อยให้คึกก่อน จึกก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 ึก กระโดดเมื่อกี้ก็ไปกระโดดเกาะกรงปลาทูทีฮะ อารมณ์นี่เดาไม่ถูกเลย เหมือนอยากจะเล่นกับเพื่อนนะฮะ แต่อารมณ์ก็ยังเข้าหาแมวไม่เป็นด้วยกันไม่เป็น นี่ไปแล้ว จ๊ะเอ จ๊ะเอ <laughs> ปลาทูก็เล่นด้วยนะ ทำเป็นเล่น นี่ ชึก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  คือถ้าเกิดแมวเขากัดกันนะ คือเขาจะต้องขู่แบบ ขู่แง่แง่ขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้คือเขากระโดดกันงองแงงงองแงงงองแงงไปไปมามาอยู่อย่างนี้ แล้วก็เมื่อกี้เขาก็ไปกระโดดเกาะโจลี่ฮะ ก็เล่นอย่างนี้กับโจลี่วูบหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวปล่อยให้เขาเล่นอีกสักพักนึงฮะ ให้เขาอิสระอีกสักพักแล้วกัน <laughs> แล้วค่อยเก็บ คือว่าจะให้เขาไปพักในกรงแล้วครับตอนแรก ดูฮะ นอน นอน ดู ดู ไปหมุนอยู่ตรงนั้น